เอาออกนิดเดียวนะครับ ไว้ใจลุงได้เลยหลอน เสียใจด้วยวะ เร็วเข้านะนายต้องขูดหินปูนทุกหกเดือนนะ ก็มันน่ากลัวนี่ ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย คนอื่นเขาทำเขายังไม่
หมออย่าหมอ เออ เออ
เออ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  เจ็บนิดเดียวเดี๋ยวก็หาย นายหมายถึงจะไม่มีโอกาสได้เจ็บแล้วใช่ไหม เฮ้ยพวกนาย มาเล่นบาสเกตบอลกับฉันหน่อยได้ไหม แต่ฉันเล่นไม่เป็นนะ กูด้วย เฮ้ยเดี๋ยวสอนนะ อืมอืมอืม อืม เอาบอลมาเด้กูไม่ให้ เฮ้ยส่งมาให้เพื่อนได้เด้อ โอ้ ไม่ส่งง่ายๆหรอกนะ ฮึม บาสเกตบอลสนุกดี ฮึ ไม่ลงประกวดเต้นจริงๆเหรอแท็ก แท็กไม่ชอบเต้นน่ะ อืม เฮ้ย เออ
ถ้าขยับแล้วก็ไอ้นี่ตาย
มึงว่าไงนะ
ถ้าขยับแม้แต่ก้าวเดียวแล้วก็ไอ้นี่ตาย เฮ้ย อะไรวะ
บ้าน่ะ เล่นเต้นบีบอยเลยเหรออีอืม ฉันข้ามมาตามสัญญาที่ฉันให้ไว้แล้วนะเว้ยหนู